จะเกิดอะไรขึ้นเมื่อเบ็นต้องเจอกับสาวคนใหม่ที่เป็นวายร้ายพลังยางยืดสุดพริ้วแถมเผ่าของเธอนั้นยังเป็นพวกเลือดร้อนที่ต้องการจะเปลี่ยนเมืองเบลวูดให้กลายเป็นเมืองลาวาอีกงานนี้สงสัยต้องเลือกแล้วระหว่างความรักกับความปลอดภัยของเมืองในฐานะฮีโร่แล้วฉันเลือกอะไรได้ไหมเบ็นคงอยากจะถามและตอนนี้จะจบลงยังไงไปหาคำตอบกันได้ในสรุป Ben 10 Omniverse EP ที่ เจ็ด ครับ
When lives are on the line,
It's hero time.
และก็เหมือนเดิมนะครับทุกคน ถ้าทุกคนชอบให้เราเล่าเรื่องเบนเทนภาค Omniverse แบบนี้แล้วก็ฝากกดไลค์ให้กันเป็นกำลังใจให้กันหน่อยนะครับ แล้วเราไปลุยกันเลย เรื่องราว part นี้เริ่มต้นที่เบลวูดเหมือนยังเคย ซึ่งณตอนนี้ข่าวกำลังตีแผ่ว่าเมืองของเราเนี่ยกำลังเผชิญกับคลื่นความร้อนอย่างหนักทำให้อากาศร้อนเป็นพิเศษ โดยอุณหภูมิจะสูงอยู่ที่ สี่สิบ กว่าองศาแล้ว ซึ่งอุณหภูมิพอๆกับประเทศไทยบ้านเราเลย เพียงแต่บ้านเรานั้นมันเป็นเรื่องปกตินะครับ นอกจากคลื่นความร้อนเราจะยังเห็นเหล่าตำรวจกำลังไล่ล่าใครบางคน เธอเป็นเด็กสาวที่ขโมยอุปกรณ์บางอย่างมา แล้ววิ่งหนีมาตามตึกรามบ้านช่อง แล้วก็ก่อจลาจลมากมายจนบ้านเมืองได้รับความเสียหาย ขณะที่ตำรวจกำลังจะแย่ ใครมันจะบ้าไปวิ่งตามตึกอย่างนั้น เบนเทนิสันกับคู่หูลูกบังโกก็มาถึงที่เกิดเหตุพอดี แล้วบอกว่าเราจะรับช่วงต่อเอง ก่อนที่เบนจะแปลงร่างเป็นแคลชฮอปเปอร์และกระโดดตามคนร้ายไปก่อนเลย ขณะที่ด้านของลูกก็จะมีตำรวจคอยเตือนเขาอยู่ว่าระวังนะ ของที่ถูกขโมยไปอ่ะมันมีรังสีรุนแรงมาก ซึ่งตำรวจว่าจบปุ๊บลูกก็หันมาบอกว่าผมอ่ะเป็นเจ้าหน้าที่ช่างประปานะ เพราะงั้นพวกเราระวังทุกย่างก้าวอยู่แล้วพอพยักหน้าไปหนึ่งทีแล้วก็ตามเบนไปเลย ไม่นานหลังจากเบนไล่ตามไปแคลชฮอปเปอร์ก็ต้อนเธอจนมุม ขยับไปไหนไม่น่าได้แล้ว แต่ว่าจังหวะที่เบนกำลังจะเข้ารวบเธอเนี่ย เธอตัดสินใจกระโดดลงจากอาคารทำให้แคลชฮอปเปอร์กระเด็นตกลงไปข้างล่าง แต่คนร้ายกลับใช้พลังยืดแขนของเธอแบบลูฟี่จับสิ่งปลูกสร้างเอาไว้ได้ทำให้สลัดเบนหลุดออกไปสำเร็จ แต่ช่วงจังหวะหนึ่งที่เธอลอยอยู่เหนืออากาศเนี่ยหน้ากากของเธอนั้นจะหลุดออกและเผยให้เห็นใบหน้าที่แท้จริง ซึ่งเบนถึงกับสะดุดตาเพราะหน้าตาเธอนั้นตรงสเปคเบนมากๆ แถมยังยิ้มให้กับเบนด้วย ก็เลยปล่อยให้ตัวเองลงไปในสระน้ำเลยซะงั้น หลังจากได้สติเนี่ยแคลชฮอปเปอร์ก็ขึ้นมาจากสระน้ำและเห็นคนร้ายกำลังเยาะเย้ยอยู่จากด้านบน แต่ทว่าอยู่ๆเครื่องปฏิกรณ์ที่เธอขโมยมาเนี่ยดันหลุดลงมาที่พื้นข้างล่าง เบนก็เลยรีบกระโดดลงไปเอา แต่รู้บอกว่าอย่าแตะมาเด็ดขาดนะ เจ้าก้อนนั่นมันร้อนถึงจุดเดือดสุดแล้ว เบนก็เลยไม่กล้าแตะ แต่ทว่าสาวเจ้าก็ยื่นมือลงมาหยิบด้วยมือเปล่าแบบชิวๆเลย ดูเหมือนร่างกายของเธอนั้นจะทนความร้อนสูงได้แฮะ เป็นเกียรติที่ได้เจอมากนะเบนเทนิสัน แต่ข้าว่าร่างนี้ดูไม่เหมาะกับเจ้าสักเท่าไหร่นะ คนร้ายพูดจาแบบนี้ใส่เบนก่อนจะวิ่งหนีไป ซึ่งเบนกับลูกเองก็ตามรอยด้วยเครื่องโปรโตทูและตามไปทันที ซึ่งเราจะเห็นว่าคนร้ายนั้นหนีไปในเมืองอันเดอร์ทาวน์ระหว่างนี้ลูกจะถามเบนว่านี่นายจะอยู่ในร่างนี้ได้นานแค่ไหนเนี่ยเพราะดูสาวคนนั้นจะโปรดปรานเบนเทนนิสันในร่างเด็กหนุ่มมากกว่านะเบนเองก็ตอบว่าก็จนกว่าเวลาจะหมดนั่นแหละประมาณสิบห้านาทีละมั้งว่าแล้วเจ้าตัวก็กลับร่างเดิมในสิบห้านาทีจริงๆส่วนเรื่องสาวคนนั้นมันก็เรื่องปกติของคนเสน่ห์แรงแบบเขาอยู่แล้วนะก่อนที่สัญญาณของโปรโตทูจะดังขึ้นอีกครั้งเหมือนว่าเราจะเจอกับอะไรบางอย่างเข้าให้แล้วซึ่งพอลงมาที่นี่ปุ๊บสัญญาณมันก็ดังไปจับที่ร้านของมือสองที่ดูจะไม่มีอะไรมันก็แค่สินค้าขยะอวกาศเท่านั้นแหละลูกบอกเบนก็เลยจะมาพักสักหน่อยเอาน้ำราดหัวเพราะว่าวันเนี้ยมันร้อนซะเหลือเกินแต่ทว่าจังหวะที่คิดว่าจะคว้าน้ำเหลวซะแล้วทั้งคู่กลับเจอสาวคนนั้นวิ่งอยู่บนท่อข้างบนซะงั้นฉากไล่ล่าก็เลยเริ่มต้นขึ้นอีกครั้งทั้งคู่วิ่งตามไปเอาเครื่องปฏิกรณ์ฟิวชั่นมาแต่สาวเจ้าก็วิ่งหนีพริ้วเหมือนเดิมซึ่งระหว่างทางก็จะพูดจาจีบเบนอยู่เรื่อยๆมีจังหวะที่รุกต้องตัวตัวกับเธอด้วยจนสุดท้ายเบนที่แปลงร่างเป็นอีเทิลก็ได้กินชิ้นส่วนโลหะเข้าไปและปล่อยพลังมาขัดทั้งคู่เอาไว้จนสุดท้ายก็แย่งปฏิกรณ์ฟิวชั่นมาได้สำเร็จแต่ทว่าจังหวะนั้นอยู่ๆก็มีเสียงใครบางคนมาบอกให้ปล่อยเธอไปซึ่งเดินมากันเป็นกองทัพเลยพวกนี้จะใส่ชุดคล้ายๆกับพวกเอสกิโมและตอนพูดก็จะมีควันหนาวออกมาจากปากด้วยโดยหัวหน้าของมันแนะนำว่ามันคือซีบิกเป็นหัวหน้าเผ่าคลาโฮโดยที่ลูกน้องข้างๆของมันเนี่ยถึงกับหนาวสั่นเลยทั้งที่มันเป็นอากาศร้อนมากๆเบนก็งงว่าหนาวเนี่ยนะที่นี่มันอากาศร้อนจะตายรุกก็เลยบอกว่าพวกเนี้ยมันเป็นเผ่าพันธุ์มนุษย์ยางยืดที่มีทังสเตนเป็นธาตุหลักในร่างกายทำให้เลือดในตัวนั้นเป็นเลือดร้อนเวลาอากาศร้อนจัดพวกนี้จะรู้สึกหนาวและเวลาอากาศหนาวพวกมันจะรู้สึกร้อนแทนนั่นเองนั่นก็เลยเป็นเหตุผลที่บอกว่าทำไมสาวเจ้าคนนั้นถึงจับลูกปฏิกรณ์ฟิวชั่นที่ร้อนจัดๆแบบชิวๆด้วยมือเปล่าเลยนั่นเองเอสเธอร์กลับมานี่เลิกตอแยกับไอ้พวกนั้นได้แล้วซีบิกสั่งให้สาวน้อยเลิกยุ่งกับเบนแล้วก็ชิงปฏิกรณ์นั้นมาจากมือของเบนที่ตอนนี้กลับร่างเดิมแล้วเรียบร้อยซึ่งเราก็จะได้รู้ว่าสาวคนนั้นชื่อเอสเธอร์นั่นเองแถมซีบิกยังสั่งให้เอสเธอร์จัดการกับสองคนนั้นอีกด้วยแต่สุดท้ายแล้วเอสเธอร์ไม่กล้าทำเพราะเหมือนจะมีใจให้กับเบนซีบิกก็เลยสั่งให้ชาวคลาโฮล้อมทั้งคู่เอาไว้เบนก็เลยแปลงร่างเป็น Grave Attack และใช้พลังคุมแรงโน้มถ่วงทำให้พวกนั้นลอยขึ้นและกระแทกกับพื้นแต่ทว่าออนิทริกส์กลับเป็นอะไรก็ไม่รู้ดันหมดเวลาก่อนกำหนดที่ สิบห้า นาทีซะงั้นสวยละแล้วแบบนี้จะสู้กับพวกเลือดร้อนนี้ยังไงล่ะเนี่ยแต่ทว่าในช่วงเวลาที่คับขันอยู่ๆเอสเธอร์ก็ตัดสินใจทำสิ่งที่ไม่มีใครคาดคิดเธอเปิดท่อน้ำและสาดน้ำร้อนใส่พวกคลาโฮ จนหนาวสั่นบางคนเนี่ยก็กลายเป็นน้ำแข็งเลยก็มีก่อนที่ตัวเธอนั้นจะกระโดดไปหาเบนกับรูคท่ามกลางหมอกควันและพาทั้งคู่หนีออกมาซะงั้นซึ่งระหว่างที่เอสเธอร์จูงมือเบนมาเนี่ยเบนจะสะบัดมือออกและจะรีบกลับไปจัดการกับพวกคลาโฮเพราะว่าพวกเนี้ยดูท่าจะเป็นอันตรายกับคนข้างบนแน่ๆแต่เอสเธอร์บอกว่าไม่ต้องห่วงหรอกพวกนั้นน่ะมันได้สิ่งที่ต้องการไปแล้วปฏิกรณ์ฟิวชั่นนั่นแหละแล้วมันก็จะไม่มาตอแยกับพวกเราแล้วล่ะแล้วก็พาเบนวิ่งหนีขึ้นมาเบื้องบนเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นซะงั้นซึ่งตอนขึ้นมาข้างบนรูคก็ไม่เข้าใจว่าทำไมเอสเธอร์ถึงอยู่ในสภาพอากาศแบบนี้ได้เธอต้องอยู่ในที่ที่ร้อนจัดไม่ใช่เหรอแต่เอสเธอร์บอกว่าเธอเป็นลูกครึ่งคาโฮเท่านั้นก็เลยอยู่ในสภาพแบบคนปกติได้แค่จะรู้สึกร้อนๆหนาวๆนิดหน่อยและในวันนี้ก็ถือว่าอากาศกำลังดีด้วยทางที่คนอื่นร้อนแทบตายนะครับอ้าวแล้วอย่างนี้เครื่องปฏิกรณ์ที่ขโมยไปล่ะพวกคลาโฮมันจะเอาไปใช้ทำอะไรเอสเธอร์บอกว่าไม่ต้องห่วงหรอกพวกเขาแค่เอาไปสร้างความอบอุ่นนิดหน่อยก็เท่านั้นเองคำพูดของเอสเธอร์นั้นเริ่มจะทำให้เบนไว้ใจเธอขึ้นเรื่อยๆโดยไม่สนปัญหาก่อนหน้าที่เธอก่อไว้เลยแต่ผิดกับด้านของรูคที่ปกติเป็นคนระวังตัวเองอยู่แล้วก็ยิ่งสงสัยเอสเธอร์ไม่หายว่าเธอมาดีหรือมาร้ายกันแน่แต่ยังไม่ทันได้สงสัยอะไรเพิ่มอยู่ๆเพื่อนของเอสเธอร์เบื้องบนเนี่ยก็มาชวนเธอไปเล่นด้วยซะงั้นซึ่งเธอเองก็ชวนเบนไปเล่นด้วยเหมือนกันและไม่นานหลังจากนั้นพวกเขาก็สนิทกันเหมือนรู้จักกันมานานโดยที่ฝั่งของรูคเองก็เฝ้ามองทุกอย่างอยู่แบบไม่คลาดสายตาและก็ไม่สบอารมณ์สุดๆความสัมพันธ์ของเบนกับเอสเธอร์นั้นมีความสนิทกันอย่างรวดเร็วจากการละลายพฤติกรรมคุยกันและเล่นด้วยกันแน่นอนว่าเอสเธอร์นั้นอยากจะจีบเบนมากอยู่แล้วไม่ว่าจะด้วยเหตุผลอะไรก็ตามส่วนเบนเองก็เหมือนจะเริ่มมองเห็นอะไรดีๆในตัวเธอบ้างแล้วซึ่งระหว่างที่เอสเธอร์ไปเล่นกับเพื่อนต่อเนี่ยรูคจะเดินเข้ามาหาเบนและบอกความจริงว่าเอสเธอร์นั้นชอบคุณเข้าให้แล้วล่ะซึ่งเบนเองก็แบบใครๆมันก็ชอบฉันอยู่แล้วนะก็ฉันน่ะมันเป็นฮีโร่แต่พอรูคว่าจบปุ๊บรูคก็ต้องจำใจบอกความจริงกับเบนว่าให้ทำใจซะเถอะเพราะเธอนั้นไม่ใช่ผู้บริสุทธิ์เธอเป็นคนร้ายและปาร์ตี้ครั้งนี้ต้องจบลงแล้วคุณต้องไปบอกเธอเองให้สมกับเป็นฮีโร่ตัวจริงอย่าให้ผมต้องเป็นคนล้มงานสังสรรค์นั่นเองล่ะเสียงที่ขึงขังของลูคนั้นทำลายหัวใจที่กำลังฟูของเบนลงแถมอาการยังออกมาทางสีหน้าที่เหวอแบบนี้เลยไอ้รูคนี่ตอนเอาจริงมันก็น่ากลัวเหมือนกันนะครับเนี่ยขณะที่ด้านใต้ดินของเบลวูดตอนนี้เราจะเห็นพวกคราโฮใช้เครื่องปฏิกรณ์ฟิวชั่นขับเคลื่อนเครื่องจักรขนาดใหญ่ที่สูบแรงอัดมหาศาลเข้าไปใต้ดินจนพื้นโลกนั้นระเบิดออกและแตกออกมาเป็นลาวาทะลักจำนวนมากซึ่งซีบิกได้สั่งการให้ลูกน้องขึ้นไปบนผิวดินและเคลียร์เมืองเบลวูดให้ราบในทันทีและต้องการจะเปลี่ยนเมืองนี้ให้กลายเป็นเมืองนิวเบลวูดที่เต็มไปด้วยความร้อนระอุที่คราโฮชอบดูเหมือนว่าตัวร้ายตัวจริงจะเผยเหตุที่ไม่พึงประสงค์ซะแล้วว่าจบปุ๊บลาวาจำนวนมหาศาลก็ทะลักขึ้นมาบนผืนดินด้วยเครื่องแรงดันสูงนั้นและกำลังจะเปลี่ยนให้เมืองเบลวูดกลายเป็นเมืองแห่งลาวาซึ่งการกระทำที่อุกอาจนั้นทำให้เอสเธอร์ตกใจมากๆเธอบอกว่าเธอไม่รู้เรื่องนี้มาก่อนจริงๆนะทำเอารุกโมโหมากนี่ไอ้พวกคราโฮ มันจะเอาเครื่องปฏิกรณ์ไปใช้แบบนี้ใช่ไหมพวกมันจะเอาไปทำแบบนี้ใช่ไหมตอบสิเรียกว่าลูกนั้นหงุดหงิดมากๆเพราะเขาไม่ชอบเวลาปล่อยให้ภารกิจมันค้างคาแบบนี้แถมคนร้ายยังลอยนวลทำเรื่องชั่วอีกทำเอาเอเธอร์หงอยไปเลยแต่ทว่าเบนก็ตัดสินใจจะลุยต่อไม่มีเวลามาเถียงกันแบบนี้หรอกและแปลงร่างเป็นอาร์ติกัวน่าแล้วปล่อยพลังระเบิดน้ำแข็งออกไปยับยั้งลาวาจนกลายเป็นเศษน้ำแข็งได้สำเร็จลูกชี้ให้เห็นว่าตอนนี้ลาวาด้านบนมันยังไหลไม่หยุดเลยและถ้ามันไหลลงไปในอันเดอร์ทาวน์แล้วก็บอกเลยว่างานเข้าแน่ๆนี่ฟังนะเราต้องไปเอาเครื่องปฏิกรณ์กลับคืนมาเธอกำลังถูกพวกนั้นหลอกใช้ซึ่งเอสเธอร์ก็แบบข้าไม่รู้จริงๆนะตอนนั้นพวกนั้นบอกว่าจะให้ข้าไปเอามาเพื่อทำให้เมืองข้างล่างมันอุ่นขึ้นเท่านั้นเองแต่นี่จะบอกให้ข้าไปชิงมันกลับมาและต้องทรยศคนของข้าอย่างนั้นเหรอเบนก็เลยจำใจต้องพูดตามตรงไปว่าใช่แล้วแหละถูกต้องที่สุดเลยซึ่งขณะที่ฝั่งของซีบิกกำลังดื่มด่ำกับโลกใหม่ที่เขากำลังจะสร้างขึ้นอยู่เบนกับลูคก็ลักลอบเข้ามาที่นี่โดยมีเอสเธอร์นำทางเข้ามาให้เบนได้แปลงร่างเป็นเอเนจีและบอกให้ลูคไปเรียกร้องความสนใจให้หน่อยส่วนเขาจะแอบไปชิงปฏิกรณ์มานั่นเองลูคเรียกว่างานดีมากๆไปเรียกร้องความสนใจจนพวกคราโฮหัวร้อนแล้ววิ่งไล่ตามกันไปใหญ่เปิดโอกาสให้เบนนั้นแอบเข้าไปชิงของมาโดยที่ฝั่งของซีบิกก็ต่อว่าเอสเธอร์ใหญ่เลยที่เป็นคนพาพวกนี้มาก่อความวุ่นวายกับเผ่าของเราพ่อของเธอจะต้องไม่ปลื้มแน่ๆด้านของรูคนั้นเรียกว่าวิ่งหนีกันตับแลบแต่สุดท้ายความร้อนระอุจากด้านล่างนี้ก็ทำให้ร่างกายของเขาอ่อนแอลงอย่างมากวิ่งแป๊บเดียวก็เหนื่อยสุดๆและเลยโดนพวกคราโฮที่เป็นมิตรกับความร้อนพวกนี้ล้อมเอาไว้หมดแต่รูคนั้นก็หยิบโรโตทูออกมาสู้และเริ่มต่อสู้ระยะประชิดกับชาวแก๊งซึ่งฝีมือของพี่แกเนี่ยก็ไม่ธรรมดาอยู่แล้วเอาชนะพวกคลาโฮลูกกระจอกมาได้หมดแต่ด้วยความที่อากาศมันร้อนจัดรูคเริ่มหมดแรงลงเรื่อยๆสลับกับพวกคลาโฮที่ก็มาเติมไฟเรื่อยๆเช่นกันสุดท้ายเอสเธอร์ก็เลยตัดสินใจเข้าไปช่วยโดยต้องต่อสู้กับเผ่าของตัวเองและรูคก็หมดแรงล้มพับไปรีบหน่อยนะเบนรูคพูดก่อนจะหมดสติไปซึ่งตอนนั้นซีบิกจะหันไปเห็นพอดีว่าเบนกำลังปีนไปเอาเครื่องปฏิกรณ์อยู่เลยสั่งให้ลูกน้องไปตามจับมาเบนในร่างเอเนจีหลอกล่อให้พวกคราโฮถอดหน้ากากของเอเลี่ยนตัวนี้ออกซึ่งพวกนั้นก็หลงกลเข้าเต็มๆและปลดปล่อยเอเนจีร่างจริงภายใต้เกราะออกมาซึ่งมันเป็นเอเลี่ยนที่มีพลังมหาศาลมากๆก่อนที่เจ้าตัวจะบินอย่างอิสระไปเอาลูกปฏิกรณ์ความร้อนสูงนั้นและดูดกลืนกินเข้าไปในท้องทั้งลูกแบบนี้เลยทำให้เอเนจีมีพลังทำลายล้างที่สูงมากๆและเบนก็ใช้พลังนั้นทำลายเครื่องอัดแรงดันนั้นทิ้งทำให้ลาวาข้างบนผืนดินถูกหยุดลงไปด้วยเป็นอันช่วยเมืองเบลวูดให้พ้นขีดอันตรายได้สำเร็จจากนั้นเอเนจีก็กลับเข้าชุดและเปลี่ยนกับร่างมาเป็นเบนเหมือนเดิมซีบิกนั้นยอมรับความพ่ายแพ้ต่อเบนและเอสเธอร์ซึ่งทั้งคู่ก็บอกให้ซีบิกอยู่ร่วมกับพวกเราได้นี่นะยังไงที่นี่ก็เป็นส่วนหนึ่งของอันเดอร์ทาวน์อยู่แล้วแต่ตัวซีบิกนั้นบอกว่าเขาอยู่ไม่ได้หรอกมันไม่ใช่วิถีแห่งชาวคราโฮ เท่านั้นแหละครับพี่แกก็โดนเอเธอร์สวดสยับเพราะการปกครองของนายมันไม่ใช่คราโฮตั้งแต่แรกแล้วมันเป็นวิถีของนายเองต่างหากวิถีคราโฮที่แท้จริงมันต้องดำเนินไปแบบพ่อของข้าซึ่งเป็นมิตรกับทุกคนบนโลกซึ่งพ่อของเอสเธอร์นั้นเป็นผู้นำก่อนที่จะมาเป็นซีบิกนั่นเองสุดท้ายแล้วซีบิกก็เลยสั่งให้ลูกน้องก้มคำนับให้กับเอสเธอร์ผู้นำคนใหม่ของคราโฮและจะยอมทำตามบัญชาทุกอย่างของนางนับจากนี้หลังจากเอสเธอร์ขึ้นเป็นผู้นำแล้วจะมีลูกกระจอกคนหนึ่งถามว่าเอาไงต่อล่ะเราจะให้อยู่ร่วมกันอย่างนั้นเหรอซึ่งเบนเองก็บอกว่าให้อยู่ด้วยกันได้ตราบใดที่ไม่ล้ำเส้นกันและถ้าเกิดล้ำเส้นเองแล้วก็เจอนี่แน่พร้อมชี้ไปที่ออมนิทริกซ์ล้ำปุ๊บเจอ Energy ปั๊บหลังจากตกลงกันได้เนี่ยผู้นำอย่างเอสเธอร์ก็ประกาศว่าตั้งแต่วันนี้พวกเราจะเป็นเพื่อนบ้านที่ดีของเจ้าตลอดไปเบนเทนิสันแล้วสาวเจ้าก็โผล่เข้ากอดเบนทันทีเบนที่เขินทำอะไรไม่ถูกเนี่ยก็เลยอ้างว่ารูคต้องการลาดตระเวนเนี่ยก็เลยปลีกตัวออกมาแต่ทั้งที่จริงแล้วไอ้รูคยังซุดอยู่ข้างหลังขอกินน้ำอยู่เลย หลังจบภารกิจเบนพารุกมาจัดน้ำเลมอนชุดใหญ่ให้สดชื่นคอแตกกันไปเลยในขณะที่เบนก็จะโดนเพื่อนของเอสเธอร์ล้ออยู่ตลอดเวลาว่าแฟนเอสเธอร์แฟนเอสเธอร์แฟนเอสเธอร์อยู่แบบนั้นเจ้าตัวก็เลยแบบเออรุกนายว่าถ้าฉันจีบเธอฉันจะจีบติดไหมอะรุกก็แบบเฮ้อแล้ว อี พี นี้ก็จบลงที่ตรงนี้นี่แหละครับเป็นยังไงกันบ้างครับกับ อี พี นี้เป็น อี พี ที่เปิดตัวสาวอีกคนของเบนแล้วนะครับสนุกใช้ได้เลยใช่ไหมล่ะครับว่าแต่ทุกคนคิดเห็นยังไงกันบ้างคอมเมนต์มาบอกกันหน่อยนะครับและก็เหมือนเดิมนะถ้าทุกคนชอบให้เราเล่าเรื่อง Ben สิบ Omniverse แบบนี้แล้วก็ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับส่วนใครที่หลงมาดูครั้งแรกแล้วยังไม่เคยกดติดตามก็ฝากติดตามให้กันหน่อยนะครับขอบคุณทุกคนมาณที่นี้ด้วยแล้วเจอกันคลิปต่อไปนะครับ